ก็อย่างที่บอกนะครับก็ก็ทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำ แบ่งหน้าที่กันทำนะครับสมาคมก็พยายามอย่างเต็มที่ ถึงแม้จะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้น เรื่อง ที่พักนะครับเพราะว่าทางเจ้าภาพเขาก็เป็นคนจัด
อืมอืม
เราก็เลือกไม่ได้เรื่องอาหารการกิน เขาจะให้เราเอาอาหารที่เราเตรียมไว้สำหรับนักกีฬาซึ่งเป็นอาหารพิเศษซึ่งเราสั่งมาจากข้างนอกเนี่ยเข้าโรงแรมไหม ก็ต้องดูกันซึ่งตรงนี้ มันต้องไปดูที่หน้างานแต่สมาคมก็ได้ ให้ผู้ที่รับผิดชอบเดินทางไปล่วงหน้าแล้วไปสำรวจซึ่งกฎกติกาต่างๆพวกนี้แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างอย่าง ใน มาเลเซียเนี่ยห้ามเอาอาหารเข้าโรงแรมเลยเราก็ต้องหาวิธีซิกแซกเข้าไปทำยังไงไม่งั้นเด็กก็ เบื่ออาหาร แล้วก็ ไม่ได้กินอาหารที่มีคุณภาพหรืออาหารที่ถูกปากอันนี้มันก็เป็นปัญหากันแต่เราได้เตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ อาหารไทยเราได้ไปติดต่อร้านอาหารไทยไว้เรียบร้อยแล้วว่า จะให้จัดอาหารพิเศษสำหรับ ทีม ฟุตบอลทีมชาติไทยผู้ชายก็ส่วนหนึ่ง ทีมผู้หญิงก็ส่วนหนึ่งเพราะเราได้ ส่งคนเดินทางไปสำรวจแล้วว่า ระยะห่างโรงแรม กี่กิโลมีร้านอาหารอะไรบ้างเพื่อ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 ให้ให้เด็กเนี่ย มีสุขภาพ กายสุขภาพใจที่ดีแล้วก็โฟกัสกับเกมการแข่งขัน
อืม
เรามีการเตรียมความพร้อมแต่จะทำได้ดีขนาดไหนเนี่ย มันก็ ขึ้นอยู่กับว่า ใน บริเวณหรือเมืองที่เราไปแข่งมันมันมีความสมบูรณ์หรือทำให้เราเราเราสามารถทำได้อย่างที่เราต้องการไหมนั่นนั่นคือประเด็นนะครับ
อืม
คือจะมีมีเมนูอาหารไทยเสิร์ฟให้นักบอลไทย ทุกวัน
เอ่ออันนี้เดี๋ยวทางทีมเนี่ยก็จะตกลงกันเองกับทางคนที่ทำหน้าที่ไปประสานกับร้าน ว่าวันนี้จะกินอะไรมื้อนี้จะกินไหม
อืมอืม
มื้อกลางวันจะกินไหมมันเกี่ยวกับโค้ชด้วยนะ
อืม อืมอืมใช่ใช่
เพราะเพราะโค้ชเขาจะให้กินไหมบางครั้งเผ็ดเขาก็จะไม่ให้กินมื้อเย็นหรือก่อนการแข่งขันอันนี้เดี๋ยวเขาคุยกันเองแต่ว่าเรามีหน้าที่คอยประสานงานอย่างเดียวส่วนส่วนโค้ชเขาก็จะได้มีเวลาที่จะไปโฟกัสกับทีมนักเตะก็จะ มีความสุขมีความ สบายใจแล้วก็ตั้งใจหรือโฟกัสกับการฝึกซ้อมและก็เกมการแข่งขัน ซึ่งซึ่ง ถ้าให้ผมวิจารณ์เนี่ยมันมัน มัน ทำให้นักเตะเนี่ยอ่อนล้ แล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย และที่สำคัญคือเวลาในการฟื้นตัว recovery เนี่ยน้อยมาก ก็ก็เป็นเรื่องที่เราเป็นห่วงเหมือนกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมชาติไทยเราถูกจัดให้แข่งขันในช่วงเวลาร้อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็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 เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นปกติอยู่แล้วในทุกประเทศที่ที่มีการแข่งขันกัน